อะไรก็ได้กูร้องเพลงไม่เป็น
มึงร้องเพลงไม่เป็น
อืม
มึงร้องเพลงหวานหวานหวานจูบเลย
หวานหวาน
เออหันไป
เดี๋ยวกูทำลิปซิงค์แล้วกัน
เออ
เพลงหวานหวานนะ
ตาหวานหวานนี่ทำตากุ้งกิ้ง
โอ้ทาสีเขียวแล้วมันหวานเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออสีเขียวนี่ไปเขียวเหนียวซับ
อ๋อ
หวานหวาน
มึงจับมือเขาขออนุญาตนะครับ
แบมือสิคะ แบมือสิคะ
เดี๋ยวมึงร้องลิปซิงค์นะลิปซิงค์ตามกูนะแล้วกูร้องหนึ่งจูบที่หวานน้อยไปหน่อย
อ่า
เสียงเพราะจังเลยค่ะ
เจ้าไม่คอยพี่ก็คอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอเพลงที่มึงร้องเนี่ยมันเป็นเพลงเศร้า
อ๋อมันเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
อ๋อก็ไม่บอกมึงทำอะไรมึงทำอะไร
หันมาทำไม
ฮะ
มันไปปิดนี่ไง
อ๋อมาปิดนะ
เออ
ระวังเลอะมือมึงนะ
เออ
มันเป็นเพลงเศร้า
เออ
เป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเพลงเศร้า
ให้กันเราหันไปเอาเพลงแบบว่าไม่เศร้าคึกคืน
เอาคือคืน
ฟังแล้วเจริญหูเจริญตา
อย่างนั้น
ฟังแล้วเต้นมึงต้องทำปากเยอะๆนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
พ่อเขาก็ตั้งใจจีบเขาสิ
เห็นล่างการดาน้ำตาฉันหล่น
พอค่ะ
แววตาพายพระมืดมนน้ำตาฉันหล่น
เอาไอ้เหี้ยตายตัวเองมึงบ้าปะเนี่ย
เออ อะไรแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
มึงกับกูไปซ้อมกันไหม
ไม่ต้องซ้อมแล้วแค่นี้หน้าตาเราก็สะบักสะบอมแล้ว
มันไม่ได้มึงบ้าปะมึงมาร้องจีบเขามึงร้องเห็นร่างกันดา
พอรับรางวัล
ไม่ได้มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เนี่ย
แล้วยังไงเรา
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปซ้อมกัน
นี่อุตส่าห์ให้จีบก่อนเลยนะเนี่ย
มันไม่ได้เดี๋ยวมันร้องเพลงมั่วเลยมึง
เดี๋ยวไปซ้อมที่บ้านเขา
เออ
แล้วเราไปจีบที่บ้านเขาเลย
เดี๋ยวก่อน
เออ
เออ
ไม่ใช่เราเพิ่งมาเจอเขาจะไปจีบเขาได้ยังไง
กูชอบเขาอ่ะ
เขาชวนเราไปที่บ้านนะเพราะว่าเขาจะตอบแทนที่เรามาช่วยเขาเอาไว้
อ๋อ
เออจะไปตรงไปจีบไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้มีใจให้เราก็ได้
อืม
เอาดีๆนะมึง
ไปไม่งั้นรีบไปเลย เดี๋ยวอยู่คุยเอง
เอาดีๆ
อะไรอ่ะฮะ
ว่า
ทำไม
ทำไมหน้าเองเศร้าหมองอย่างวะเพื่อน
ไม่เศร้าเออไม่เศร้าไม่เศร้า
เออจะถอด
สบายดี
เก็บก่อนเดี๋ยวลามมาบ้านกูแน่จะได้ไม่ต้องเล่นกัน
เฮ้ยแล้วแขนแขนนี่เป็นอะไรวะ
เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรแข็งแรงดี
โอเค
มานี่ก่อน
เออ
รับปากตกลงว่าพี่ทั้งสามคนพี่
ฉันจะฉันเคยแกล้งนายเหรอเพื่อน
หืม
ฮะเพื่อนฟุ
ไม่เคยหรอกแต่รู้ว่าหาจังหวะแกล้งอยู่
ไม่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 เลยเล่นไงเบลพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
เออ
อืม
พระเอกไม่จำเป็นต้องเล่นตลก
ตกลงว่า พี่ทั้งสามคน จะไป กินข้าวแล้วก็
ไปไปไป
ไปพักที่บ้านของน้องซ่อนกลิ่นนะครับ
อ่า
จริงนะจ๊ะพี่
จริงๆ
ดีจังเลยจ้า
แล้วถ้าพี่ไปบ้านแฟนน้องซ่อนกลิ่นจะไม่ว่าพี่เหรอ
<laughs> ซ่อนกลิ่นนะ ยังยังโสดอยู่จ้า ไม่มีแฟน
ไปมึงไม่ต้อง
อ๋อ